สวัสดีค่ะอามิยาสวัสดีค่ะ บายบายบาย พระไหน เมย่าทำอะไร เมย่าเล่นน้ำตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำบาย บาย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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร เมย่า
นอนแช่ดูสักสองชั่วโมง
ว้ยช่วยจังวะว้ายช่วยช่วยจัง เนี่ย
แม่จริงมันสุบอ่างเล่นแม่ โต โทรบอกแม่แน่
เมย่าเล่นอะไรเมย่าเล่นกับเป็ดนะคะ เอาเป็ดกับเป็ดกับเป็ดกับเป็ดโอ้ยหมูกระสวยแท้
มัน
ว้าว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 วาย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 เมย่าเมย่าทำลาย
โคตรร้อน
เมย่าเมย่าทำลายเมย่าเมย่าทำลาย
อืมไม่เล่นดอกขี้ข้าน
วาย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 
แม่ย่าพ่อเรียก แม่ย่าพ่อเรียกพ่อ
ต้มตำต้มตำต้มตำโอ้ ว้า
แม่ย่าพ่อเรียก
ว้าว้าลาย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 วายวายวาย
อะไร
ไปไป ไป วู
หาอะไร
วู วูก็เออไงกระสอบอะ
เออ จะสอบไหม
กระสอบกระสอบที่เขาตัดแล้วอะอยู่นั่นอะ อยู่ตรงนู้นอะอยู่ตรงเข่งอยู่ตรงข้างบ้านใช้อะหรือว่า ไปไปเอาเร็ว ทางนี้ทางนี้ทางนู้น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 ดูดูมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าวเอาได้แล้ว ถึงถึงถึงเอาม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 า